สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครู panporn songkhjon นะคะ หรือว่าครูวิค่ะ ผู้สอนวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้เรามาเรียนบทที่ 1 งานบ้านค่ะ เรื่องสำรวจการใช้พลังงานและทรัพยากรของตนเอง แบบฝึกหัดหน้าที่ 14-15 ค่ะ ในแบบฝึกหัดหน้าที่ 14 นี้นะคะ ให้นักเรียนสำรวจการใช้พลังงานและทรัพยากรของตนเอง โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องว่างตามความเป็นจริงแล้วตอบคำถาม การปฏิบัติตน ความถี่ในการปฏิบัติ ถ้าเป็นประจำช่อง 1 บางครั้งช่อง 2 ไม่เคยช่อง 3 1. ปิดน้ำขณะแปรงฟัน อันนี้ตัวอย่างคำตอบครูนะคะ 2. ล้างผักและผลไม้ในภาชนะที่กักเก็บน้ำได้เพียงพอ ไม่เปิดน้ำไหลทิ้ง 3. ใช้น้ำสุดท้ายของการล้างจานถูบ้านซักผ้าเพื่อรดน้ำต้นไม้ 4. ไม่ทิ้งเศษอาหารและสิ่งของลงในชักโครกหรือโถส้วม 5. เมื่อพบก๊อกหรือท่อน้ำรั่วแจ้งผู้ปกครองให้รีบซ่อมแซม 6. ปิดสวิตช์ไฟทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งาน 7. ถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งาน 8. บอกผู้ปกครองให้ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 9. ไม่เปิดตู้เย็นบ่อย และปิดตู้เย็นให้สนิท 10. ไม่ใส่ของร้อนในตู้เย็น 11. เมื่อพบเครื่องใช้ไฟฟ้าชำรุด แจ้งผู้ปกครองให้ซ่อมแซมทันที 12. บอกผู้ปกครองซื้อหลอดไฟฟ้าประหยัดไฟพลังงานมาใช้ในบ้าน 13. ไม่เปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายชนิดพร้อมกัน 14. นำถุงพลาสติก ขวดพลาสติกมาใช้ซ้ำ 15. ใช้ถุงผ้าใส่สิ่งของแทนถุงพลาสติก จากแบบสำรวจนักเรียนได้คะแนนรวมเท่าไหร่ ก็จะเอาคะแนนในตารางที่เราขีดถูกมารวมนะคะ ช่อง 1 2 คะแนน ช่อง 2 1 คะแนน ช่อง 3 0 คะแนนค่ะ ในตารางของครูครูก็จะได้คะแนน 24 คะแนนค่ะ นักเรียนปฏิบัติตนในการใช้พลังงานและทรัพยากรอยู่ในระดับใด เอาคะแนนที่ได้นะคะ มาดูในเกณฑ์การให้คะแนน 24 คะแนนของครูจะอยู่ในเกณฑ์ ดีนะคะ ถ้าปฏิบัติอยู่ในระดับพอใช้หรือปรับปรุง นักเรียนจะมีวิธีการพัฒนาให้ดีขึ้นได้อย่างไร ของเราให้เราเลือกช่องที่คะแนนน้อยที่สุด ของครูมีช่องที่ 2 ที่คะแนนน้อยที่สุดนะคะ จะมีอยู่ 6 ข้อให้เลือกมา 1 ข้อเขียนด้านล่างนะคะ ครูเลือก ใช้ถุงผ้าใส่สิ่งของแทนถุงพลาสติกค่ะ ในแบบฝึกหัดนะคะ หน้าต่อไปนักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในดาว หน้าคำตอบที่สรุปความรู้เรื่องการจัดการงานบ้านอย่างเป็นระบบได้ถูกต้อง การทำงานบ้านร่วมกันอย่างเป็นกระบวนการและประหยัดพลังงาน จะทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพค่ะ เมื่อนักเรียนตอบคำถามเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปตอนทำแบบฝึกหัดส่งครูนะคะ นักเรียนตั้งใจทำงานกันนะคะ ขอบคุณค่ะ